สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้คำพื้นฐานในหน่วยโรงเรียนที่รักกันนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ความหมายของคำ คำว่าโรงเรียน ครู ห้องเรียน กระดานดำ นักเรียน เราไปเรียนรู้ความหมายกันเลยค่ะ คำแรกคือ โรงเรียน โรงเรียนคือ สถานที่สำหรับอบรมสั่งสอนนักเรียน ภายใต้การดูแลของคุณครู คำที่สองนะคะ ครู ครูคือผู้สั่งสอนนักเรียน ถ่ายทอดความรู้ ให้คำแนะนำแก่นักเรียน หรือลูกศิษย์ค่ะ ห้องเรียน เป็นห้องสำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆค่ะ เหมือนห้องเรียนเราเลยค่ะ กระดานดำ เป็นอุปกรณ์ในการเขียนตัวอักษรหรือวาดภาพ กระดานดำมีขนาดใหญ่ ทาสีดำเข้ม หรือสีเขียวสำหรับเขียนตัวอักษรขนาดใหญ่ เพื่อให้เห็นได้ชัดเจน มักใช้ในโรงเรียนค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ นักเรียนผู้ที่เข้าเรียนในโรงเรียน ระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาค่ะ เด็กๆเป็นนักเรียนระดับอนุบาลนะคะ วันนี้คุณครูมีงานมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ ฝึกเขียนและวาดภาพประกอบเพื่อความเข้าใจในการเขียนเป็นคำมากขึ้น เช่นคำว่าโรงเรียนเขียนอย่างนี้นะ เด็กๆฝึกเขียนให้ครบทั้งห้าคำเลยนะคะ และพยายามเขียนให้สวยด้วยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ความสามารถของเด็กๆมีเยอะอยู่แล้วค่ะ แล้วมาติดตามว่าครูจะมีงานอะไรมาฝากเด็กๆอีกบ้าง แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ